สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้มาอัปเดตกันครับสำหรับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับทางด้านของกระทรวงการคลัง และก็เว็บไซต์โครงการคนละครึ่ง พลัส นะครับได้ดำเนินการแจ้งนะครับว่าจะมีการเปิดรอบสอง ย้ำครับเปิดรอบสอง โครงการคนละครึ่ง พลัส นะครับที่จะได้รับ สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย บาท ซึ่งจะดำเนินการเปิดให้นะครับกดรับสิทธิ์ช่วงเช้านี้เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไป ฮ่า ยังไงก็เตรียมพร้อมแล้วกันนะสำหรับท่านไหนที่เมื่อวานพลาดนะครับในเรื่องของการดำเนินการกดรับสิทธิ์นะครับเดี๋ยวไปดูเหตุผลว่า ทำไมถึงมีการเปิดรอบที่สองวันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับส่วนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็ไม่น้อย คนที่กดรับสิทธิ์ไปแล้วนะครับแล้วบอกว่ารอตรวจสอบผลนะครับทางด้านของกระทรวงการคลังได้มาอัปเดตแล้วนะครับว่านะต้องทำอย่างไรต่ออ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับกลุ่มนี้นะนะฮะ สำหรับเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบ นะครับก็มีการแจ้งในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม นะครับว่าในส่วนของเอ่อยี่สิบ ล้านสิทธิ์เนี่ยเต็มเรียบร้อยถูกไหมนะครับนี่คือเมื่อวานแต่ว่าเช้านี้ตามที่แจ้งและแบ่งปันไปนะครับผมก็มีปรากฏในเรื่องของวงเงินคงเหลือเพิ่มขึ้นอ่าเดี๋ยวมาดูกันว่าเหลือเท่าไหร่แล้วก็แน่นอนครับว่าสัญญาณบอกรอบสองมาแล้ว หกโมงเช้าวันนี้ท่านไหนยังไม่ได้กดรับสิทธิ์ดำเนินการได้นะดำเนินการได้ซึ่งเดี๋ยวไปดูวิธีการกันนะครับ นี่ฮะ นี่คือรอบสองนะครับในเช้านี้คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับเดี๋ยวเขาเปิดให้ลงเนี่ยนะครับเริ่มประมาณ หกโมงเช้า จำนวนสิทธิ์นะครับในหน้าเว็บไซต์ปรากฏชัดเจนนะครับก็คือ สี่แสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบห้า สิทธิ์ย้ำนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบห้า สิทธิ์นะครับทีนี้เหตุผลที่การคลังนะครับบอกว่าทำไมเปิดลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส รอบที่สองนะครับเขาบอกว่าเมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยพบว่า วงเงินงบประมาณหรือจำนวนสิทธิ์คงเหลือ กระทรวงคลังครับจึงนะครับนำวงเงินสิทธิ์คงเหลือเนี่ยมาเปิดลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก ตุลาคมเป็นรอบสองจนกว่าสิทธิ์จะหมดนะฮะจึงขอเชิญชวนนะครับให้ประชาชนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการตรวจสอบสิทธิ์คงเหลือจากหน้าแรกซึ่งอันนี้ครับปรากฏหน้าแรกที่ทางช่องเราเนี่ยนะครับได้ นำข้อมูลมาให้ละเรียบร้อยนะครับจาก ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่งพลัส ดอท คอม นะดังนั้นก็ถือว่ามาอัปเดตนะให้กับสมาชิกทุกท่านที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์หรือยังไม่ได้กดรับสิทธิ์เพราะนั้นวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไป นะเตรียมให้พร้อมเลยก็ถือว่าน่าจะเป็นนะครับเขาเรียกว่าช้อยน้อยลงละนะครับก็ถือว่ามีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่เพราะนั้นก็ดำเนินการให้เร็วให้ไวนะนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการกดรับสิทธิ์แน่นอนครับว่ากลุ่มหนึ่งที่เกิดขึ้นถูกไหมเวลาเราเข้าไปแอปพลิเคชันเป๋าตังใส่รหัสพินหกหลักอะไรเรียบร้อยขึ้นปรากฏหน้าเป๋าตังมีแบรนเนอร์คนละครึ่งพลัสกดปุ่มลงทะเบียนนะครับผมแล้วก็จะขึ้นปรากฏนะครับกำลังกำลังรอผลนะครับลงทะเบียนระบบจะแจ้งผลผ่านการแจ้งเตือนแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือ เอส เอ็ม เอส ภายใน สาม วัน ต้องบอกว่ากลุ่มนี้นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ภาครัฐ ออกมาแล้วนะครับผมว่าอยู่ในกลุ่มที่จองสิทธิ์ไว้เรียบร้อยแล้วท่านสบายใจได้ถ้าคุณสมบัติของท่านผ่านก็ถือว่าท่านได้รับสิทธิ์รอแจ้งผลทางด้านของเจ้าหน้าที่บอกว่ากรณีเกิดขึ้นด้วยข้อมูลแบบนี้นะครับผมสำหรับการลงทะเบียนไม่ต้องไปกดซ้ำนะครับก็ถือว่านะในเรื่องของการได้รับสิทธิ์นะกลุ่มที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฮะกดรับสิทธิ์เนี่ยท่านอยู่ในกลุ่มนั้นเรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นการจองสิทธิ์ของท่านไว้แล้วอันนี้สบายใจได้นะเออนะครับคลิปนี้ก็เลยนะนำมาแบ่งปันเพื่ออัปเดตว่าถ้าขึ้นสถานะนี้ไม่ต้องทำอะไรต่อรอแค่ เอส เอ็ม เอส นะครับปรากฏว่าท่านได้รับสิทธิ์จะเป็น สองพัน บาทหรือ สองพันสี่ร้อย บาทก็แล้วแต่นะอ่ะก็แจ้งกันสำหรับท่านไหนกดแล้วขึ้นนะครับรูปแบบนี้ พิมพ์มาแบ่งปันกันสักนิดนึงนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้ท่านได้รับสิทธิ์นะรอแค่แจ้งยืนยันผลอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าขึ้นปรากฏสถานะนี้นะครับกำลังรอผลการลงทะเบียนระบบจะแจ้งผลการแจ้งเตือนของท่านนะครับผ่านแอปเป๋าตังหรือ เอส เอ็ม เอส ภายใน สาม วันนะครับผมนะอ่ะนี่ก็ถือว่าแจ้งกันนะครับไม่ต้องไปกดซ้ำใดๆนะครับก็ถือว่าจองสิทธิ์โดยอัตโนมัตินั่นเองอ่ะก็แสดงความดีใจล่วงหน้านะสำหรับในกลุ่มนี้ที่เขาเรียกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบการลงทะเบียนนะนะครับผมต่อมาแน่นอนครับท่านที่กดลงทะเบียนแล้วปรากฏนะครับไม่ว่าจะเป็น สองพัน นะซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ได้เสียภาษีหรือ สองพันสี่ร้อย ก็ชัดเจนครับในนัยยะไม่ได้มีอะไรแล้ว สำหรับกลุ่มนี้ต้องทำอย่างไรถูกไหมก็แน่นอนครับหนึ่งก็คือเรื่องของการเติมเงิน G-Wallet ของท่านให้พร้อมนะแล้วก็ไปรอใช้สิทธิ์เลยนะอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับยี่สิบเก้าตุลาวันแรกที่ท่านต้องดำเนินการอะไรครับใช้สิทธิ์นะก็ใช้เสียนะครับสำหรับสักหนึ่งครั้งนะอย่าให้เลยวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะอันนี้ก็ถือว่าเน้นย้ำสำหรับกลุ่มนี้แล้วกันนะครับทีนี้ในรูปแบบนะครับอย่างที่บอกครับว่าซึ่งก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เขาเรียกว่าหลายท่านกังวลถูกไหมนะครับว่าเอ๊ะแล้วกลุ่มคนที่เขายังไม่ได้ดำเนินการยืนยันตัวตนหรือทำในเรื่องของบัญชี G-Wallet ล่ะอืมอันนี้ก็ เข้าใจเลยเพราะว่าก่อนที่เราจะดำเนินการกดรับสิทธิ์ดังว่าเนี่ยนะครับในในส่วนของรอบสองวันนี้ก็ดีเนี่ยซึ่งมันต้องผ่านกระบวนการอะไรครับเรื่องของการลงแอปพลิเคชันเป๋าตังให้เสร็จ นะแล้วก็ในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับผมแล้วเสร็จเช่นเดียวกันเพราะไม่นั้นเนี่ยมันก็จะไม่ขึ้นแบนเนอร์หรือไม่สามารถกดสิทธิ์หรือกดรับสิทธิ์ได้ อันนี้ก็เข้าใจเลยนะครับเข้าใจเลยเนาะนะครับผมก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เอ่อเขาเรียกว่าไงฮะมันก็ซึ่งแน่นอนครับนะทุกครั้งเราก็จะเห็นในเรื่องของกลุ่มตกหล่นเหล่านี้นะครับและกลุ่มที่ตกหล่นเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าเราดูเลยนะก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มที่อาจจะเขาเรียกว่าเข้ายังไม่ถึงนะในเรื่องของระบบการสื่อสารก็ดีหรือในเรื่องของเกี่ยวกับการยังไม่เข้าใจวิธีการต่างๆอันเนี้ย ผมเชื่อว่ามันก็จะมีในเรื่องของอะไรครับ ทางด้านของผู้ใหญ่บ้าน อบต.เหล่านี้นะครับผมเป็นกระบอกเสียงหรือจริงๆเนี่ยมันอยู่ที่ชุมชนของเราเองนะครับว่าเข้มแข็งขนาดไหนผู้นำชุมชนของเราเนี่ยนะครับใส่ใจในเรื่องของอะไรครับประชากรหรือคนที่เราดูแลในพื้นที่หรือไม่นะเพราะว่าอันนั้นคือเป็นระดับนะเขาเรียกว่าอยู่ในชุมชนหรือชนบทละเขาก็อาจจะเขาเรียกว่าต้องการ ความช่วยเหลือนะครับผมนะที่สำคัญที่เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมก็แค่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอาจจะต้องดูแลกันเพิ่มเติมนะครับยังไงก็ฝากในเรื่องของผู้นำชุมชนนะครับทุกระดับนะฮะดูแลนะครับในเรื่องของประชาชนกลุ่มคนที่อาจจะยังไม่ได้เขาเรียกว่า รับทราบข้อมูลนะครับหรืออาจจะต้องลงนะครับไปดูในพื้นที่หน้างานมากขึ้นอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วกันเนาะถือว่าเป็นสิ่งที่เรามาแบ่งปันแล้วก็อัปเดตกันเอาละยังไงก็แล้วแต่วันนี้ยี่สิบเอ็ดตุลาคมครับหกโมงเช้ารอบสองจะปรากฏครับอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบห้า สิทธิ์ ท่านไหนยังไม่ได้กดรับสิทธิ์ เตรียมให้พร้อม หกโมงเช้าวันนี้ เริ่มระฆังแล้วก็ดำเนินการ ซึ่งก็ไม่ยากนะครับผม ส่วนท่านไหนที่ขึ้นรอตรวจสอบเน้นย้ำไปแล้วว่าไม่ต้องทำอะไรนะครับ เดี๋ยวระบบแจ้งผลผ่าน เอส เอ็ม เอส หรือข้อความผ่านทางด้านของแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นเองนะครับ ผมไม่ต้องไปกดซ้ำแล้ว ท่านเป็นผู้ที่ถูกจองสิทธิ์เรียบร้อยก็ยินดีได้นะครับ ทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ เอาละ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับ สวัสดีครับ